แล้วค่ะจุดสูงสุดของเขา มาพบกับพระประธานอภัยแล้วนะ เราไปดูข้างบนกันดีกว่า โอ้ แดดก็จะร้อนนิดนึง อ่าเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ นี่คือวิวด้านบนด้านล่างนะคะ อันนี้เราอยู่ข้างบนสูงสุดนะ เราก็จะดูเป็นวิวด้านล่างนะคะ ด้านล่าง เออ ด้านล่างก็จะเห็นพวกหมู่บ้านแล้วก็ทิวทัศน์ด้านล่างนะคะ ได้ชัดมาก อ่าถ้ามาตอนเย็นๆหรือว่าอากาศหนาวๆก็จะบรรยากาศดีมาก แต่ถ้าว่าหน้าร้อนก็ร้อนนิดนึง <laughs> แบบผจญภัยร้อนนิดนึงก็จะมีเหงื่อออกนิดนึงค่ะ ได้เหงื่อดีค่ะทุกคน ได้เหงื่อนะคะ เออ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมาขึ้นมากราบไหว้พระด้านบนกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นพระเก่า พระเก่าพระแก่นะตั้งแต่สมัย อ่า นู่นเลยพ่อขุนรามคำแหงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นพระเก่าเลยนะคะ จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขึ้นมาแล้วก็ไหว้ขอพร ขอให้ประสบความสำเร็จหรือว่าขอเรื่องการงานโชคลาภ ได้อยู่ค่ะ นี่ก็จะมี คนขึ้นมาไหว้นะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะมีคนขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นคนแก่ก็จะเดินเมื่อยนิดนึงนะคะ แข้งขาไม่ดีก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง ต้องเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นสายลุย วัยรุ่นสายลุยก็จะโอเค เดินได้พอได้เหงื่อ พอได้เหงื่อสก ได้เหงื่อค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกาย <laughs> มันได้ออกกำลังกายไปในตัว <laughs> หาที่นั่งพัก หาที่นั่งพักเช็ดเหงื่อสักหน่อย